เพื่อนเห็นข้างหลังไหม เนี่ยข้างหลังผมอะ เนี่ยคือกีตาร์ นะครับ โอ้พระเจ้าตอนนี้ผมก็เพิ่งตื่นนะทุกคน ดูดิ มา สวัสดีวันพฤหัส ที่เท่าไหร่วะ11นะครับ ใครที่เข้ามาก็เพิ่ง ไม่ใช่ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ My day นะครับก็ ถ่ายไปเรื่อยนะครับ นะ นี่ก็เพิ่งตื่น อาจจะเช้ามาแล้วก็ดู Dashboard YouTube ก่อนเลยไปดูกัน นี่ก็เป็น dashboard YouTube นะครับ ตอนนี้ ผู้ติดตาม8คนละ ก็นี่ก็มี stream เกมนะครับช่วงเย็นๆนะครับใน youyube นะครับ ก็มีช่อง Twitch stream เกมใน Twitch ด้วยนะครับประมาณช่วงเช้าๆนะครับ ก็ stream สัก2ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มี ทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับลง youyube นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะเพื่อนๆช่อง Skiro Studio นะ แล้วตอนนี้ผมก็ หิวน้ำรู้สึกหิวน้ำมากเลย ผมจะไปหาน้ำกินก่อน ผมกำลัง เดินลงมาที่บันไดไปหาน้ำกิน โอ้ทุกคนผมเจอน้ำแล้วนะ ตั้งอยู่ตรงนี้พอดี เราจะ จะเทน้ำกิน เพราะตอนนี้ผมรู้สึกหิวมาก นี่เราก็ได้น้ำมาแล้ว เราก็กินน้ำก่อนนะเช้าๆจะได้สดชื่น สุขภาพแข็งแรงนะครับ น้ำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็รสชาติน้ำก็เหมือนกินน้ำนะครับธรรมดา นะ เพื่อนเห็นข้างหลังไหม เนี่ยข้างหลังผมอะ เนี่ยคือกีตาร์ นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ มันคือกีตาร์นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันคือกีตาร์อะไร ไปดูกัน เนี่ยทุกคน มันก็คือ กีตาร์หักนะทุกคน มันจะหักตรงหัวแล้วเขาก็ต่อสายมา ต่อ สายลวดมาแล้วก็มันก็หักนะทุกคน เนี่ยถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ประมูลมาก็ได้เสนอราคามากีตาร์ถ้าใครอยากได้เอาไปตั้งไว้เท่ๆก็ได้ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็เป็นวันพฤหัสที่สดใสวันหนึ่งนะครับโอเคก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับทุกคน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง Skiro Studio เนี่ย ผมจะพยายามลงคลิปทุกวันนะเพื่อนๆไปละ บาย